สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมเมืองเจนัวประเทศอิตาลีนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ทางยุโรปก็เรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว อากาศก็ร้อนแล้วนะคะ summer ของโซนยุโรปนะคะ วันนี้พามาชมโบสถ์สวยๆ แล้วก็อากาศริมทะเลของเมืองเจนัวอิตาลีกันค่ะ